100 บาร์ ครับ100 บาร์ก็ overload หมุนแล้วนะครับผม overload หมุนแล้วนะครับผม100ประมาณ120 บาร์นะครับผมตอนนี้ flow ก็ flow drain ก็จะอยู่ประมาณที่สัก10 ลิตรต่อนาทีนะครับผม อันนี้เราจะโหลดก็ประมาณสัก300นะครับผม overload สัก300ไปที่200 บาร์150 บาร์200 บาร์นะครับผม ครับ control ก็ control ได้มือได้นิ่งเลยนะครับผม ต่อไปก็250 บาร์ ครับ ฐานปั๊มก็อยู่ที่15 16นะครับผม300 บาร์นะครับผม นิ่มๆนะครับผม300 บาร์ gauge drain ก็จะอยู่ที่ประมาณ10 ลิตรต่อนาทีนะครับผม overload ก็หมุนปกตินะครับผม นิ่มเลยครับผม ไปที่350 บาร์นะครับผม ตำแหน่งหน้าโอเคนะครับผมเนี่ยโอเคเลย นิ่มมาก โอเคเดี๋ยวเราต่อไปจะ test ในตำแหน่งหลังที่มันมีปัญหาอยู่นะครับผมตำแหน่งข้างหลัง หนึ่งพาร์ท ตำแหน่งหลังนะครับผมตำแหน่งหลังคือเกจนี้นะครับผมเราก็มาดูกัน100 บาร์ก็หมุนแล้วนะครับผม overload ขยับแล้วนะครับผมดูนะครับผม ตำแหน่งนี้นะครับผมที่มีปัญหา ครับ โอเคนะครับผม100 บาร์ก็ gauge drain ก็จะอยู่ประมาณ9 ลิตรต่อนาทีนะครับผมเพิ่มไปที่200 บาร์นะครับผม control นิ่ม ครับอยู่ที่10 ลิตรนะครับผมชุด overload ที่200 บาร์นะครับผม หมุนนะครับผม250 บาร์300 บาร์นะครับผม overload ก็จะเดินเร็วขึ้นนะครับ ตำแหน่งหลังนะครับผม อยู่ที่ประมาณ8 ลิตรต่อนาทีนะครับผมไปที่350 บาร์ max ของเขานะครับผม8-9 ลิตรนะครับผม โอเคครับผมทางนี้ผ่านนะครับผมแล้วก็ฐานปั๊มก็จะไม่ตกนะครับผมฐานปั๊มก็จะอยู่ที่ประมาณ อย่าง300 บาร์ อยู่ที่15นะครับผม โอเค นะครับผมบนโหลดตอนนี้ก็จะมีโหลดนะครับผมเดินหน้า อยู่ที่ประมาณ14 ลิตรต่อนาทีนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีโหลดมันก็โบออกนะครับผมเพราะว่าใส่วาล์วไว้14 ลิตรต่อนาทีตำแหน่งหน้านะครับผม ต่อไปตำแหน่งหลัง control ว่างก็จะหยุดนะครับผมลงเอาหยุด ครับ control ว่าง control ว่างฮะตรงนี้ Control ว่าง อันนี้จะดึง control หลังนะครับผม เปิด control หลัง control หลังนี่มีปัญหานะครับผม ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ นี่ฮะ เปิดไว้ ได้หมดนะครับผม เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ตัวนี้ออกนะครับผม แล้วก็จะเอามอเตอร์ตัวนู้นขึ้น test คู่กัน ครับ อ้าว